สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆ ชาวนายคาไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมครับมอนสเตอร์อยู่ที่บูธรถจักรยานยนต์ GPX Racing ที่งาน Motor Expo 2020 นะครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับ รถ automatic หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นใหม่ครับ GPX DRONE นะครับ บอกเลยว่าโดนมากนะครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับ ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel นายคาไทยของเรานะครับ ผมจะได้มี กำลังใจนะครับทำคลิปดีๆ มานำเสนอให้ติดตามกันต่อไปนะครับ แต่ว่าว่าแล้วก็อย่ารอช้าครับ เดี๋ยวเราไปเจอโดรนกันเลยดีกว่าว่ามันจะโดนขนาดไหนครับ สำหรับ GPX DRONE นะครับ เป็นการร่วมมือกัน สร้างออกมานะครับ ระหว่างค่าย GPX แล้วก็ค่าย เอส วาย เอ็ม โดยค่าย GPX ครับ เป็นผู้ออกแบบดีไซน์ภายนอกทั้งหมด แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะหยิบยืมมาจาก เอส วาย เอ็ม นะครับ ซึ่ง GPX เนี่ยเขามีจุดเด่นในเรื่องของการดีไซน์สร้างสรรค์ผลงาน ของรถจักรยานยนต์อยู่แล้วตรงนี้หลายท่านก็ยอมรับนะครับ โดยเฉพาะกับนี่เลยครับ GPX DRONE ผมบอกเลยว่าตอนออกมานะครับ ตอนเปิดตัวมาใหม่ๆ โดนมากนะครับ คือเข้ามาแข่งกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ แล้วก็ Yamaha NMAX ได้อย่างไม่กลัวเลยนะครับ คือสู้ได้เลยนะครับ เห็นดีไซน์แล้ว ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในคลาสนี้นะครับอ่ะเริ่มกันที่นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้าครับ ไฟหน้าครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้นะครับ ก็ มีขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นด้วยนะครับ มีครีบแหวกอากาศตรงนี้ ซึ่งดูกระจังหน้าตรงนี้นะครับเนี่ยดูบังลมหน้าตรงนี้มันคล้ายๆกับ เป็นการหน้าตาด้านหน้าเนี่ยคล้ายๆของ Yamaha X-Max นะ ถ้าถ้าในในความรู้สึกผมนะครับ ให้ให้ความดุดันเท่ากับ คล้ายๆกับ Yamaha X-Max นะครับอ่ะมาดูด้านข้างด้านข้างด้านข้าง นี่ดูดีไซน์ด้านข้าง คือเขา ดีไซน์ออกแบบได้แบบ โฉบเฉี่ยวอ่ะผมชอบนะครับเนี่ยเส้นเว้าเส้นโค้งเนี่ยลองซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ จะเห็นแบบว่า เส้นสายผิวไหวของตัวรถนะครับ มีการลงรายละเอียดที่ค่อนข้างพิถีพิถันนะครับ แล้วก็ที่วางเท้าจะอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็คือขาทั้งสองข้างต้องต้องหนีบด้านข้างเอานะครับ แล้วก็ด้านบนครับ ควบคุมรถด้วยแฮนด์บาร์นะครับ แฮนด์บาร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เป็นแนวนอนนะครับ แล้วก็เป็นจอ แอล ซี ดี นะครับ จอสีด้วยแสดงผลแบบดิจิตอลเต็มระบบนะครับ ตรงนี้ถือว่าจ้าบมากๆไหนลองบิดกุญแจปิดได้ปะ บิดไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ power outlet นะครับ เป็นซ็อกเก็ตชาร์จไฟมือถือก็เอาตัวแปลงมาเสียบได้เลยนะครับ แบบ สอง แอมป์ตรงนี้นะครับ ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย แล้วก็มีให้แบบเดียวกับที่คู่แข่งในคลาสมีนะครับ ไม่น้อยหน้าเลย นี่นี่นี่ ตัวนี้ครับ โลโก้บ่งบอกความร่วมมือระหว่าง GPX กับ เอส วาย เอ็ม นะครับ อ่ะ เบาะนั่งครับ เป็นแบบตอนเดียวนะครับ แต่ว่ายกระดับผู้ซ้อนท้ายขึ้นมา แล้วก็มีนี่ลูกเล่นตรงนี้ด้วยนะ มีตา GPX ที่ปะด้วยหนังหนังกลับนะครับ สีแดงมือจับผู้ซ้อนท้ายมีมาให้ครบนะครับ แล้วก็ดีไซน์ไฟท้ายครับ เป็นแบบ Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็คือระบบไฟทั้งคันเนี่ยเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับ นี่ช่วงล่างช่วงล่าง ด้านหน้าครับ มาพร้อมกับโช้คอัพแบบ telescopic นะครับ telescopic ก็เหมือนกับคู่แข่งเลยนะครับ ล้อแม็กขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับ แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้าครับ เป็นแบบดิสเบรกด้วยจานเบรกขนาด สองร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ ปั๊มเบรกแบบ สอง pot นะครับ ส่วนด้านหลังครับ เป็นโช้คอัพคู่ นะครับ เป็นโช้คอัพคู่ก็ตามสไตล์ของรถ automatic นะครับ โช้คอัพคู่ แล้วก็ระบบเบรกด้านหลังครับ นี่เหนือกว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ ด้วยผมจะบอกให้นะครับ เพราะว่าเป็นระบบเบรกหลังแบบดิสเบรกนะครับ ขนาดจาน สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ ก็ทำงานร่วมกับปั๊มเบรกแบบ หนึ่ง pot นะครับ ก็ถือว่า เจ๋งมากๆนะครับ ให้มาครบๆเลย ล้อแม็กก็ สิบสี่ นิ้วเท่ากับด้านหน้าครับ ยางเป็นแบบ tubeless ไม่มียางในนั่นเองครับ อ่า เรามาดูใต้เบาะของ GPX DRONE กันบ้างนะครับ ว่า เก็บ ของได้เยอะขนาดไหนนะครับ รถ automatic เราก็ต้องว่ากันด้วยความสะดวกสบายความอเนกประสงค์นะครับอ่ะ หน้าตาของ U-Box เจ้า GPX DRONE ก็บอกว่าใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบนะครับ จากการคาดคะเน น่าจะใส่ได้นะครับ เพราะว่ามีขุดเว้าขุดเว้าหลบหมวกกันน็อกไว้แล้ว แล้วก็สามารถใส่สัมภาระเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของถังน้ำมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยถามผมอ่ะผมมองว่ามันเป็นจุด อีกหนึ่งจุดที่ที่ ไม่ค่อยสะดวกสบายเท่าไหร่ เพราะว่าคู่แข่งอย่างอย่าง Yamaha เอ็น แม็กซ์ เองหรือว่า Honda พี ซี เอ็กซ์ เองนะครับ เขาจะมีถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ คอนโซลด้านหน้านะครับ ไม่ต้องลงจากรถกดปุ๊บ ฝาเปิดขึ้นมานะครับ แต่นี้ต้องลงจากรถนะ แล้วก็มาหมุนฝาเพื่อเติมน้ำมัน ก็ อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายสักเท่าไหร่นะครับ แล้วบางทีเรามีของมีเสื้อผ้ามีอะไรแล้วกลิ่นน้ำมันนะครับ มันก็จะอยู่ใต้เบาะนะครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งจุดละกันนะครับ ที่ต้องสังเกต ส่วนขุมพลังเครื่องยนต์อ่ะมาดูกันนะครับ ด้านนี้ นี่เลยเขาก็เขาก็ให้ ให้เกียรติ เอส วาย เอ็ม เลยนะ เขาไม่ตีตา GPX ทับลงไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่รู้เลยว่าเป็นของ เอส วาย เอ็ม นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แบบ หนึ่ง ลูกสูบนะครับ Single Overhead Camshaft สอง วาล์วนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นคลาสที่ใช้งานกันบ่อยในเมืองนะครับ รถพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนการใช้งานในเมืองนะครับ แล้วก็อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดเนี่ยทาง GPX เขาเคลมไว้ว่า สามสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าดูจากคู่แข่งอย่าง Yamaha NMAX กับ Honda พี ซี เอ็กซ์ เท่าที่ผมจำความได้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะประหยัดกว่า GPX DRONE นะครับ ตรงนี้อ่ะสำหรับราคาจำหน่ายครับ นี่ราคาจำหน่ายเรามาดูกันด้านหน้าเลยนี่โหบูธ GPX เนี่ยเขาเอา GPX DRONE มาโชว์กันหลายรุ่นนะครับ เพราะว่าเจ้าโดรนเนี่ยมันมีขายทั้งหมดอ่ะสามรุ่นย่อยนะครับ ก็คือรุ่น Standard เริ่มต้นนะครับนี่รุ่น Standard จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รุ่น Standard ก็คือจะเป็นกุญแจแบบเสียบ แล้วก็ไขขันสตาร์ทนะครับ ส่วนรุ่นกลางครับเป็น Keyless นะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นมานะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท อันนี้ก็จะเป็นลูกบิดเตาแก๊สแล้ว แล้วก็เก็บกุญแจไว้ที่ตัว อันนี้ก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่นท็อปสุดก็คือคันที่ผมรีวิวนะครับ ก็คือ Keyless Special นะครับ มีราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดร้อย บาท ก็คือจะทุกอย่างเหมือนกับรุ่น Keyless เลย แต่ว่าจะได้สีตัวถังพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ จะเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบเท่ๆ แบบว่า midnight midnight หน่อย blue midnight หน่อยนะครับ ก็ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ คือขับสีเนี้ยจะรู้ทันทีว่าว่าเป็น GPX DRONE ตัวท็อปนั่นเองครับ